ปังแบบฉุดไม่อยู่แล้วล่ะค่ะสำหรับสถาบันสักคิ้ว Song Pee Nong Beauty Center ที่บริหารงานโดยอาจารย์พี่หนูแหม่ม คุณเยาวมานทองใบใหญ่ ผู้เชี่ยวชาญศาสตร์การสักคิ้วโหงวเฮ้งเชิงลึก แก้คิ้วลบคิ้ว สักปากแก้ปากคล้ำ สักลายผม สักต่อผม ต่อขนตา ที่คร่ำหวอดในวงการสักคิ้วกว่า สามสิบ ปีค่ะ ล่าสุดเปิดบ้านต้อนรับพี่ๆสื่อมวลชนพร้อมไขความลับสู่ความงามคัมภีร์แห่งศาสตร์มูเตรู มนตาแห่งความงาม และเปิดคลาสสอนแบบเต็มรูปแบบค่ะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับท่านที่กำลังมองหาอาชีพเสริมอยากมีวิชาติดตัวเพื่อต่อยอดในการสร้างรายได้ เปิดรับสมัครเรียนทุกวันค่ะ สอนแบบตัวต่อตัวหรือสามารถมาเรียนแบบกลุ่มก็ได้ค่ะ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าต้องย้อนกลับไปเป็น สิบ กว่าปี อันนี้คือพี่สาวนะคะที่ว่าในชื่อของ
ค่ะ
Song Pee Nong Beauty Center ก็คือเป็นชื่อของอาจารย์พี่หนูแหม่มกับอาจารย์พี่ไก่
ค่ะ
ตั้งมาเป็น สองพี่น้องนะคะ เราทำในส่วนของผลิตภัณฑ์เสริมความงามค่ะ เราก็ต่อยอดในช่วงของที่งานคิ้วเข้ามาแรกๆเลยนะคะ เราก็มีโอกาสได้เรียนศึกษาทั้งในไทย ทั้งในไทยและต่างประเทศค่ะ เพื่อนำมาต่อยอดในเรื่องของงานสัก แล้วก็งานสอนด้วยค่ะ ถ้าจุดเด่นของเรานะคะ เราจะเน้นในเรื่องของการออกแบบให้ได้โหงวเฮ้ง ซึ่งโหงวเฮ้งเนี่ยมันจะออกแบบตามรูปหน้าของลูกค้า แล้วก็เขาเรียกว่าให้เกิดความสมดุลกัน ก็คือคิ้วที่เป็นในส่วนของมงกุฎของหน้าถูกไหมคะ ทำให้เกิดการ balance ระหว่างในส่วนของตา จมูก ปาก แล้วก็ช่วงหูสองข้าง เพราะว่าอวัยวะทั้งหมดเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ แต่เราสามารถจัดคิ้วให้ได้ความสมดุลได้ทั้งหมดเลย
เห็นบอกว่าศาสตร์ที่เรียนมาเนี่ยเราบินไปเรียนถึงเมืองนอกเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็มีทั้งที่ต่างประเทศด้วย แล้วก็ที่ในไทยด้วยค่ะ ทางในไทยก็เรียนศาสตร์ของโหงวเฮ้ง แล้วก็ในเรื่องของเชิงลึก อันนี้เราเรียนเยอะมากเลยค่ะ ลูกค้าส่วนใหญ่ให้ความสำคัญมากเลยค่ะ บางท่านเนี่ยสักคิ้วไปแล้ว สักคิ้วไม่เท่ากัน ในความรู้สึกส่วนตัวก็คือว่า อุ๊ย ทำไมสักไปแล้วรู้สึกว่าไม่ดีเลย ทำอะไรก็ติดขัด มันก็มีเกิดการที่ว่ามาให้ทางเราแก้ให้ เราก็จะวิเคราะห์จากรูปหน้าว่าเราจะออกแบบตรงทิศทางส่วนไหนเพื่อให้โหงวเฮ้งที่เสียกลับมาให้มันดีขึ้นค่ะ ปีหน้านะคะ หรือว่าตอนนี้ที่เขาเรียกว่ายุคเก้าแล้ว ถ้าคนที่อยู่สายมูเตลูจะต้องทราบ ยุคเก้าก็คือเป็นในส่วนของเรื่องของดวงดาวด้วยนะคะ เราเอามาประมวลกันไม่ว่าจะเป็นในศาสตร์ของเรื่องของการออกแบบ ในเรื่องของตัวเลขนะคะ ซึ่งเราเพิ่งไป
ใช่
ไปเพิ่มเติมนะคะที่เราเพิ่งไปเรียนเรื่องศาสตร์ของตัวเลขเข้ามา
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของจะมีในเรื่องของลายมือด้วยนะคะ ก็เหมือนเขาเรียกว่าเอาศาสตร์ผสมผสานกันเข้ามาเพื่อมาช่วยในเรื่องของการออกแบบทั้งหมด ทำให้งานนะคะ ออกมาแล้วเป็นรูปแบบที่เด่นชัดขึ้น คือเขาเรียกว่าเห็นความเปลี่ยนแปลงโดยชัดเจน
การออกแบบนะคะก็จะมีทรงแต่ละทรงไม่เหมือนกันนะคะเพราะรูปหน้าแต่ละคนไม่เหมือนกันถูกไหมคะมีรูปหน้า เอ่อ รูปหน้าผอม รูปหน้าอ้วน รูปหน้ารูปไข่นะคะ เราก็จะต้องออกแบบไปตามทรงรูปหน้าด้วย แล้วก็ดูโหงวเฮ้งค่ะ มีค่ะ บางคนที่เจอแบบ จะ จะเจอแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะบางคนก็มีได้
ค่ะ
ได้โชคได้ลาภนะคะ เอ่อ ได้เรื่องการงาน การเงินความรักแต่ละคนต่างกันนะคะ แต่ก็จะกลับมาบอกค่ะ
คือที่หลักๆเลยเนี่ยของที่สถาบันเนี่ยอาจารย์จะดูแลค่อนข้างคือครบครอบคลุมก็คือจะเป็นผู้สอนผู้สอนเป็นเป็นเมนหลักแล้วก็จะมีอาจารย์พี่ขนุนเนี่ยช่วยอยู่ตลอดจะมีอาจารย์อีกท่านหนึ่งมันเออวันเนี้ยท่านไม่ได้สะดวกมานะคะก็คืองานที่สอนเนี่ยคือก็สอนตั้งแต่งานเริ่มต้นก็คือจะมีรูปแบบทรงคิ้วต่างๆให้ลูกศิษย์แล้วก็จะมี การสอบที่เราที่สอบนี่คือเราจะใช้หุ่นจริงนะคะในการสอบทำให้ลูกศิษย์มั่นใจในการสอบมากขึ้น
ของเรานะคะ สีของเราเป็นสีอย่างดีนะคะ สีออร์แกนิกค่ะ เอ่อ คนท้องคนอะไรก็สามารถทำได้นะคะ สีของเราเป็นสีนำเข้าจากฝรั่งเศสเลยค่ะ
เรามียาชา
เรามีตัวครีมช่วยค่ะ
ใช่ ตัวครีม
ค่ะ
มี
มี
ช่วย
ครีมช่วยทา
ผลิตภัณฑ์ช่วยให้ผิวเนี่ยไม่เจ็บแล้วกันค่ะพูดง่ายๆไม่เจ็บแน่นอน
ถ้าคลาสเรียนของที่นี่นะคะ เราจะสอนตั้งแต่ไม่มีพื้นฐานเลยนะคะ หมายความว่าคนที่ไม่เคยรู้ในเรื่องของงานศิลปะ เพราะว่าบางท่านจะกลัวว่า เอ๊ะ มาเรียนสักคิ้วจะต้อง เป็นศิลปะไหม แต่ว่าไม่ต้องค่ะ เพราะเราสอนตั้งแต่คนที่ไม่มีพื้นฐาน ไม่มีเรื่องของงานศิลปะ ให้ในเรื่องของการออกแบบนะคะ ตั้งแต่พื้นฐานในเรื่องของการออกแบบนะคะ การไล่สี การใช้เครื่องมือ อ่า ขอโทษค่ะ การใช้เครื่องมือนะคะ อุปกรณ์ทั้งหมดเลยที่จะใช้ในเรื่องของการที่เรียนจบไปแล้วจะต้องไปต่อยอดในเรื่องของการเปิดร้าน ไปรับลูกค้า มีส่วนไหนบ้าง แล้วก็สิ่งสำคัญเลยก็คือในเรื่องของชั้นผิวนะคะ หรือว่าเรียกว่า Anatomy เพราะว่าในการสักอะค่ะ เราจะต้องรู้จริงในเรื่องของชั้นผิวของลูกค้าด้วย ลูกค้ามีผิวเป็นประเภทไหน ผิวบาง ผิวผสม ผิวแห้ง ผิวแพ้ง่าย ทุกอย่าง เราจะต้องทำออกมาให้ เขาเรียกว่าสอดรับกับหน้างานจริงของแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ อาจารย์ขอฝากเรื่องของงานสายอาชีพไว้นะคะ เพราะว่าอาจารย์ก้าวเข้ามาในสายอาชีพเนี่ย อ่า นับได้แล้วก็ประมาณ สามสิบ กว่าปีแล้วอะค่ะ เรามีความรู้สึกเลยว่าในส่วนของเสริมความงามเนี่ยค่ะ อยู่เป็น top five ทุกปีไม่มีตกเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าใครที่อยากมองหาอาชีพเสริมจากอาชีพหลักที่เรามีอยู่ เผื่ออาชีพเสริมที่เราได้มาทำเนี่ยค่ะ จะกลายเป็นอาชีพหลักในอนาคตด้วยนะคะ ลงทุนในครั้งนี้ ลงทุนแล้วได้ความรู้นะคะ สามารถต่อยอดได้จริงค่ะ ก็จะมีสาขาที่ซอยประเสริฐมนูกิจ สิบเจ็ด นะคะ ชื่อมนตราแห่งความงามค่ะ ที่นู่นเราจะเป็นศาสตร์ในเรื่องของงานสักโหงวเฮ้งแบบเต็มรูปแบบในเรื่องของเชิงลึกค่ะ วิเคราะห์จากเดือนเกิด ปีเกิด ปีจร นะคะ อันนั้นคือเต็มสายมูเลยค่ะ ต้องเชิญที่นู่นเลยค่ะ
อย่างนี้หลายคนต้องถามเรื่องราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ยังไงนะคะ
ราคาก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ
ค่ะ
นะคะ ราคาจะไม่ ไม่แพงจนเกินไป นะคะ สามารถจับต้องได้ งานแก้เราก็ไม่ได้บวกเพิ่มค่ะ
ค่ะ
นะคะถ้าใครมีปัญหาเรื่องของงานที่สักไปแล้วมีปัญหาก็เข้ามาสอบถามกันได้นะคะ
สุดท้าย
ปรึกษาฟรีค่ะ ก็จะมีในส่วนของแฟนเพจถ้าของงานเรียนนะคะ จะเป็นเพจที่ชื่ออาจารย์พี่หนูแหม่มเลยค่ะ
ค่ะ
นะคะ ที่เป็นสถาบันลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะคะ ส่วนถ้าที่ของพี่มนตราก็จะเป็นชื่อว่ามนตราแห่งความงามค่ะ เข้าไปในเพจได้เลยค่ะ
ค่ะ ถ้าใครอยากทำสวยนะคะ หรือว่าใครที่อยากจะมองหาที่เรียนเชิญได้เลยนะคะ ที่นี่นะคะสถาบันของเรารับรองค่ะว่าเรียนจบแล้วสามารถทำงานได้จริงค่ะ
ค่ะ ก็เหมือนเหมือนกันนะคะ คือว่าถ้าเกิดว่าใครต้องการที่มีอาชีพเสริม พร้อมที่จะเป็นอาชีพหลักได้ในอนาคตนะคะ ก็คือสามารถมาเรียนได้นะคะที่สถาบัน Song Pee Nong Beauty Center ค่ะ ลาดพร้าวซอยร้อยหนึ่งนะคะ และถ้าเกิดว่าจะใช้บริการในการสักแบบเต็มรูปแบบนะคะ ก็สามารถเชิญได้ค่ะที่มนตราแห่งความงาม ซอยประเสริฐมนุกิจ สิบเจ็ด ค่ะ
ค่ะ ที่มนตราแห่งความงามนะคะ ถ้าสายมูเตลูนะคะ อยากจะเชิญไปที่นู่นเลยค่ะเอ่อตอนนั้นเนี่ยเราจะได้ดูดูโหงวเฮ้งเชิงลึกที่เจาะถึงวันเดือนปีเกิดแล้วก็ปีจรแบบครบวงจรเลยค่ะ รับรองถ้าไปที่มนตราแห่งความงามกลับไปปังแน่นอนค่ะ